ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Solo Leveling Arise อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าชเวจงอินนะครับ เพราะว่าจริงๆผมเปิดตู้ตัวละครใหม่อย่าง ยูซูฮยอนไปแล้ว แต่ว่าขอรีวิวชเวก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดไปรีวิวตัวใหม่ก่อนชเวจริงๆคงไม่ต้องรีวิวอะไรครับ เพราะว่ามันตก meta ไปแล้ว โอเค นี่ก็คือหน้าตาของชเวจงอินนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill ของพ่อหนุ่มคนนี้กันก่อนนะครับ จริงๆเมื่อก่อนตอนที่เกมเปิดตัวนี้ถือว่าเป็นตัว meta ตัวหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวที่มี damage แรงมาก skill เป็น skill หมู่ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้เจ๊ยูซูฮยอนเข้ามาแล้ว ตอนนี้ผมว่าชเวน่าจะตกกระป๋องนะครับ อ่ะ โดยผมจะพูดข้อดีกับข้อเสียของมันแล้วกันนะ ข้อดีของชเวคือชเวเป็นตัวที่มี damage เป็นวงกว้างครับ skill เป็น AOE สามารถแบบทำ damage กับศัตรูได้หลายตัว แถมยังแปะ buff เผาไหม้กับ buff ลดป้องกันได้นะ แต่ว่าข้อเสียหลักของชเวจริงๆก็น่าจะเป็นการที่ตัวชเวนั้น ตีไม่ติด critical ครับ คือตัวชเวไม่ว่าจะตียังไง อัพลงคีไปยังไง มันตีติดคีไม่ได้อะเพราะฉะนั้นมันก็จะแย่กว่าตัวใหม่ เพราะฉะนั้นเลยมารีวิวให้ดูก่อนนะผม โอเค มาดูตัวอย่าง skill ของเจ้าชเวกันแล้วกันนะ ก็ตีปกติครับผม โดยเจ้าตีปกติก็นั่นแหละ ตามพลังโจมตี แล้วก็พอตีสามที แบบตีไปปุ๊บ1 2พอตีครั้งที่3มันจะยิงศรเพลิงไป3อันนะครับผม ก็แค่นี้เลย อ่ะ มาดู ที่เจ้า
Anyone smell popcorn?
skill ตอนที่เป็น Core Attack ของชเวนะ ก็คือพอตีจนเก็บเกจครบ ชเวจะสร้างระเบิดขึ้นมา นี่ระเบิดพื้นที่ด้านหน้า damage 999 ของพลังโจมตีก็คือชเวเน้นพลังโจมตีนะครับผม แล้ว ก็ยังติดสถานะได้ติด
Anyone smell popcorn?
buff คือสร้าง damage เผาไหม้ ก็คือแปะ buff ไฟไหม้ได้นะครับผม โอเค skill หนึ่งฝนเพลิง ฝนเพลิง ก็คือนั่นแหละ แค่นั้นเลย เรียกลูกไฟออกมาโจมตีด้านหน้า ปริมาณ damage 2066.67 ของพลังโจมตีแน่นอน 67 ของพลังโจมตี ก็คือเน้นโจมตีอีกแล้ว
I'll burn the
หอกเพลิง นี่ skill นี้ก็ค่อนข้างแรง เรียกหอกเพลิง โจมตีไปข้างหน้า damage เท่ากันกับเมื่อกี้เลย แล้วก็โจมตีไปด้านหน้า แล้วก็โดน damage ได้หลายตัวด้วย skill พิเศษครับผม
Flame Spear!
ก็คล้ายๆกับหอกเพลิง แต่หอกเพลิงปนฝนเพลิงเนาะ เรียกหอกเพลิงลงมา แต่ว่าจิ้มลงมาแทน แล้วก็สามารถแปะ buff ไฟไหม้กับลดพลังป้องกันได้
Flame Spear!
ก็เลยเป็นข้อดีนะสำหรับผมผมว่ามองเป็นข้อดีอยู่
Watch out!
QTE เรียกมังกรมาแปะ buff ไฟไหม้ แล้วก็แปะลดป้องกันได้เหมือนเดิม มาถึง ulti
A storm is coming.
เจ้า ulti ของชเวเนี่ยโดนเป็นหมู่ แล้วก็ยังพอเราติด buff ลูกแก้ว 3 อันเนี่ย เราจะสามารถ
The storm's coming.
re skill ทั้งหมดของ skill 1 skill 2ของชเวมาได้นะ ก็คือสมมุติเราใช้ 1 2 ไปแล้วแล้วเรา ulti 1 กับ 2 ก็จะ re skill ให้เราก็ใช้ได้อีกรอบ แล้วมันจะเปลี่ยน skill 1เป็น skill อุกกาบาตแทนด้วยถ้าเกิด สมมุติว่าเรา up มาถึง 1 ดาว นี่ ฝนเพลิง จะเปลี่ยน skill ให้แล้วก็เป็น damage ที่แรงมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเล่นชเวก็ควรจะมี 1 ดาวไว้นะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดให้แนะนำก็ไม่ต้องเปิดหรอกครับ เพราะว่าผมแค่มารีวิวให้ดู จริงๆตัวมันตอนนี้มันน่าจะตก meta ไปแล้ว มันสู้เจยูซูฮยอนไม่ได้แล้ว
I'll burn the air from your lungs.
โอเค มาดูที่ดาวของแต่ละดาวของชเวกันนะ เดี๋ยวผมปิดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
Don't play with fire.
โจมตีให้ดูเรื่อยๆ โอเค หลักๆของชเวก็คือนี่พลังโจมตีตอนที่ไม่มีดาวนะ พลังโจมตีของชเวจงอินเพิ่มขึ้น 40% แต่ไม่ติด critical อันนี้แหละครับ มันเลยเป็นสิ่งที่ยังไงตัวชเวมันก็จะมีแบบ gap ไว้อะมันจะมีแบบเพดานของมันอะที่ทำให้ damage มันอาจจะไปไม่สุด เราดันพลังให้ตายมันไม่ติดคีมันก็แรงแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้แรงสู้ได้นะผม เมื่อใช้ skill อวสานปรับใช้เอฟเฟกต์อาวุธสุดยอด อาวุธสุดยอดจะ reset cooldown ฝนเพลิงกับหอกเพลิงก็คือ skill 1กับ 2 เราจะถูก re นะ พลังโจมตีและพลังและทะลุป้องกันเพิ่มขึ้น 12%ระยะต่อเนื่อง 15 วิก็คือทำให้เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ทะลุป้องกัน 12%ตอนนี้คือไม่มีดาวนะ มาที่ 1 ดาว 1 ดาวของชเว ตลอดระยะเวลาต่อเนื่องของอาวุธสุดยอด ปริมาณ damage ของ skill ฝนเพลิงเพิ่มขึ้น 3 เท่า และเปลี่ยน skill ปล่องภูเขาไฟยักษ์คืออันเนี้ยไอชเวจะเรียกอุกกาบาตแทนจะเรียกแค่เหมือน <laughs> ลูกไฟมาโจมตีแทนนะ ซึ่งไอ skill นี้แรกๆก็แรง ตอนนี้ก็ยังแรงอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบผมว่าถ้าปั้นยูซูฮยอนสุดก็ชเวก็ตกกระป๋องอยู่ดีนะครับ 2 ดาวพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 10% ก็ตัวมันใช้พลังโจมตีอะเนาะมันก็จำเป็นแหละ โอเค 3 ดาว ปริมาณ damage skill อวสานเพิ่มขึ้น 50%ก็คือตอนแรกๆ ตอนเซิร์ฟเปิดเนี่ย แน่นอนว่าทุกคนคงปั้นยังไงก็ถ้าเกิดเอาพอใช้ก็คือ 1 ดาว ถ้าเกิดเอากลางๆคือ 3 ดาว เพราะว่าอวสานเพิ่มขึ้น 50%เลยนะ ulti แรงขึ้นเลย มาที่ 4 ดาว 4 ดาวคือ damage ปริมาณ damage ไฟไหม้เพิ่มขึ้น 100%ก็คือเจ้า buff เนี่ย buff ไฟไหม้เนี่ยมันจะสร้างแค่ 50%ของพลังโจมตีใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าเรา up ถึง 4 ดาวเนี่ย
Don't play with fire.
ไฟไหม้ก็จะกลายเป็นเพิ่มขึ้น 100%ของพลังโจมตีก็ถือว่าเผาแรงนะ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ ใครแบบเปิดแล้วหลุด rate มาเป็นชเวมันก็ใช้ได้นะผมไม่ถึงกับใช้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเปิดตู้ตอนนี้หาธาตุไฟผมว่าไปเจ๊เลยครับ ใครๆก็รักเจ๊ โอเค มาถึง 5 ดาวนะครับผมจะทุกตัวผมจะพูดถึงแค่ 5 ดาวนะ เพราะว่าตั้งแต่ 6 ถึง 10 มันเอาไว้สำหรับคนที่อยากจะ top เซิร์ฟจริงๆแหละ <laughs> ผมว่าถ้าเกิด ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นก็ไม่ต้องเปิดถึง 10 ดาวก็ได้ เอาแค่ 5 ดาวก็คือเก่งแค่ทุกตัวแล้วแหละครับ เพราะว่ามันจะปลด skill ที่แบบจำเป็นทุกๆอย่างมาแล้ว 5 ดาวก็คือ ช่วง tag out cooldown skill วันอวสานจะผ่านไปเร็วขึ้น 3 เท่า และฟื้นฟู power gauge 0.8 ทุกวินาทีก็คือเมื่อเรา tag out เพื่อน 1 ครั้งอ่ะ ไอ ulti ของเจ้าชเวก็จะ skill ลด cooldown เร็วขึ้นไป 3 เท่า แล้วก็ยังฟื้นฟู power gauge 0.8 ทุกวินาทีอีก ก็คือทำให้ชเวสามารถ ulti ได้ค่อนข้างไวเลย ในโหมด teamfight cooldown ของ skill อวสานจะผ่านไปเร็วขึ้น 1.5 เท่า และฟื้นฟู power gauge 0.4 ทุกวินาที โหมด teamfight โหมด teamfight คือโหมดไหนอ่ะ ขอโทษด้วย อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ โอเค มาต่อที่ Artifact Artifact สำหรับชเวถ้าเกิดยังไม่ไปเซตใหม่เจ้าเซตคำสาปลุกไหม้นะ เพราะว่าชเวเป็นตัวตีเนาะ ก็ แน่นอนว่าคำสาปลุกไหม้นี่ตอบโจทย์ชเวแน่นอน มีเพิ่มปริมาณ damage เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน แต่ว่า
Don't play with fire.
ใครที่เล่นและใช้เซตเก่าก็มี 2 เซตแนะนำแน่นอนคราวนี้ไม่ใช่ทรหดแน่นอนครับ เซตที่แนะนำก็จะเป็น เจ้า เซต ยุทโธปกรณ์กับปิดชีพในนัดเดียวนะ คือถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากเน้นให้แรงๆไปเลยอะ แต่ว่า cooldown skill มันอาจจะช้าหน่อยก็ไปเน้นเจ้า ยุทโธปกรณ์เนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเล่น ulti ก็มาเล่นเจ้าปิดชีพนัดเดียว เพราะว่าปิดชีพในนัดเดียว ปริมาณ damage skill ultimate เพิ่มขึ้น 25%เนี่ย ultimate ตอนแรกของชเวโดนเพิ่มขึ้นจากเมื่อ 4 ดาวใช่ไหมเอ้ย3ดาวเพิ่มขึ้น 50%ใส่เซตนี้เพิ่มขึ้นอีก 25%ก็ 75%แล้วนะ แถมใส่ 4 ชิ้น cooldown skill ultimate ลดลง 40%แล้วชเวมัน tag out ไปมันก็ cooldown ลด มีอันนี้อีก cooldown มันก็ลดลงอีก มันก็ทำให้ชเวแบบ ulti ได้เรื่อยๆทำให้ทำ damage ได้เรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดมาเทียบกับเซตนี้ พลังโจมตีเพิ่ม 5%อ่ะชเวใช้พลังโจมตีเลยใช้เซตนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ เซต4เมื่อโจมตีจะไม่สนพลังป้องกันของเป้าหมายอ่ะอันเนี้ยและพลังและโจมตี อ่ะก็คือมันเป็นเซตทะลุป้องกันใช่ไหมมันเมื่อใส่4ชิ้นอ่ะมันได้เหมือนประมาณว่าได้ทะลุป้องกัน เพราะฉะนั้นมันก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้อยู่ที่เราจะใช้แล้ว แต่ว่าตอนแรกอ่ะผมใช้ยุทโธปกรณ์เนาะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเซตปิดชิ้นนัดเดียว แล้วก็ชเวก็ค่อนข้างนอนคังไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ออฟหลักๆที่ชเวใช้ก็เป็นโจมตีทะลุป้องกันปริมาณ damage มีแค่นี้เลย ไม่ต้องไปหา damage critical อัตรา critical ให้มันใส่นะ เพราะว่าใส่ไปมันไม่ติดครับผม โอเคสำหรับประดับของชเวนะก็คือจะแนะนำเป็นเจ้าระดมกำลังเรื่อยกับ สำหรับประดับของเจ้าชเวก็จะเป็นระดมกำลังอาวุธนะครับผมก็เซตนี้ถ้าใส่2ชิ้นก็จะได้ปริมาณการใช้พลังเวท skill เพิ่มขึ้นก็คือใช้ mana เพิ่มขึ้นแต่ว่าปริมาณ damage ที่สร้างก็เพิ่มขึ้นด้วย 5% แล้วก็ cooldown skill ทั่วไปลดลง 5% อันเนี้ยเราใช้เพราะว่าชเวเป็นตัวที่ใช้ skill เป็นหลักนะไม่ได้ใช้ตีปกติเพราะฉะนั้นใส่ประดับอันนี้ก็ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ ถ้าใส่4ชิ้นสมมุติว่าเรายังไม่มีเจ้าคำสาปเราก็เอานี้ออกไปก่อน มันก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์เพิ่มปริมาณ damage เพิ่มขึ้นเป็น 18% แล้วก็ลด cooldown skill ทั่วไปเพิ่มขึ้นอีก 18% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใส่4ได้ใส่4แต่ว่าสมมติว่าใครจะ เริ่มเปลี่ยนแล้วแล้วยังใช้ชเวอยู่ก็เปลี่ยนมาคำสาปลุกไหม้เลยครับดีแน่นอนใส่8ได้ก็ปริมาณ damage พุ่งๆเลยแหละแต่ว่า ตัวชเวตอนนี้ผมว่าไม่น่าใช้แล้วถ้าให้พูดตามตรงคือไม่น่าใช้แล้วแต่ยังใช้ได้เพราะว่าด้วยตัวใหม่ที่เข้ามาอย่างยูซูฮยอนเนี่ยอาเจมัน ค่อนข้างแรงเลยเดี๋ยวผมจะมารีวิวอาเจให้ดูด้วยนะเพราะว่า ชอบมากเลยเปิดแล้วก็ ดี <laughs> นั่นแหละโอเคเดี๋ยวผมเอาชเวไปลองให้ดูนะครับผม ไปที่ Hunter แน่หลังๆมาเริ่มเซียนเริ่มไม่พลาดแล้วนะ ตัวชเวผมปั้นค่อนข้างเยอะอยู่เพราะฉะนั้น น่าจะไม่ต้องลงด่านน้อยๆ ก็น้อยอยู่ดีก็27เองแต่ว่าอันนี้เอามารีวิวโอ้เดี๋ยวผมถ่ายไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวอีกทีเนาะ โอเคก็เปลี่ยนเป็นช
I'll make this a clean sweep.
เว บอสหมีไม่มีไอ้นี่เนาะไม่มีเจ้า กรอกเราก็ใส่เมลินไป buff ก็ได้ ส่วน แน่นอนว่าต้องเป็นเบลูก้าเนาะเพราะว่าชเวไม่ได้เน้นตีธรรมดาเอา core attack อยู่แล้วเราก็ใช้เบลูก้านะผมจำชื่อมันได้แล้วมันชื่อทัดมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะอันนี้อีกิตเบลูก้าทัดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ไอออนกับ อ้าวน้องหมีร้องไห้แล้วจำชื่อไม่ได้ตัวเดียว โอเคใครตาม Solo Leveling ก็มาตอบใต้คอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมไปลองให้ดู สำหรับชเวผมอาจจะ ปั้นไม่ได้ skill กับ เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมลงไปก่อนเดี๋ยวผมไปตัดเอานะ โอเคมาถึงปุ๊บแล้วก็ลากมอน ด้วยความที่เจ้าชเว มัน skill เป็นหมู่อยู่แล้ว
Looks like you need a fire starter.
เนาะ เนี่ยเรา skill นี้ไป
I'll make this a clean sweep.
ปุ๊บมันก็โดนหลายตัวโดน skill นี้ไปก็โดนหลายตัวจริงๆชเวผมว่าดีแต่ว่าข้อเสียของมันหลักๆก็คือด้วยความที่มันไม่ติดคีย์อะ damage มันเลยอาจจะไม่สุดเท่ากับเพื่อนเขานะ เท่ากับ ตัวอื่นๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผม buff ก่อนแล้วกัน buff เหนียวปึ้งปึ้งปึ้ง buff อันนี้เปิด ulti เปลี่ยนมา buff ใส่ เฮ้ยจริงๆมินบยองกู buff ได้ป่าวะ โอ้ยกดไม่ทันโอ้ยใจเย็นพี่หมี เนี่ยเห็นไหม ulti รีแล้วเราก็ skill หนึ่งหลบมา skill สองแล้วเราก็ ulti
Storms come.
วันอวสานปุ๊บเรากด skill หนึ่งเปลี่ยนเป็นอุกกาบาตมาแล้วเนี่ยเห็นไหม combo มันก็จะประมาณนี้พยายาม skill หนึ่ง
An obvious result.
skill สองก่อนจะ ulti แล้วพอเรา tag out แล้วมันก็รี skill ใช่ไหมเรา tag out ปุ๊บ ulti แป๊บๆก็รีแล้วมันเลยทำให้ตัวชเว พอเรา ใช้เซตเจ้าปิดชีพในนัดเดียวเนี่ย ulti ได้ค่อนข้างบ่อยแต่ว่า เอาไปลงใน มังกรมาผมว่าก็ ผมอาจจะต้องปั้นให้สุดกว่านี้มั้งอันนี้ขนาดใส่ประดับเป็น เซต ไอคำสาปลุกไหม้แล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้ อาจจะต้องเอาไปคู่กับเหมยหลินด้วยมั้งจะได้ skill ulti มายังบ่อยเลยทีนี้ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้สำหรับชเวก็น่าจะมีเท่านี้แล้วกันนะก็ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดแชร์แล้วกดไลค์กดแชร์กด sub กดทุกอย่างเลยนะครับผมก็ถือว่าช่วยๆกันเนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับ ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย